วัสดีค่ะ
นอน
ตอนนี้พ่อแม่พี่น้องอยู่ในช่องของติ๋ม กุสุมา ลำเพลิน Official
มันเป็นเพิ่นสิหงายหลังทวนลงก็บ่แม่น
มาเบิ่งคนอารมณ์ดีพี่น้อง
สวัสดีจ้า
หัวตายอยู่ผู้เดียว
วันนี้สิ
เออเออเอาเอา
คนอ้วนนอนมันบ่ล่ะคนอ้วนสินั่งลงมันก็สินั่งยากแม่นล่ะเพิ่น
อาจารย์ลูกตาลกับอาจารย์หยังวะสองคนสี่ร้อยกว่าโลน่ะ
อ้วนมาทางเพียทางทางมือคีย์บอร์ดเพียทางพี่อืมทางเพียนั่งลงคนอ้วนลง
จำ แม่ติ๋มจำชื่อเพิ่นบ่ได้พี่น้อง
นั่งลงเออ
แม่ซำกำลังอั่นกำลังอั่นเว้าขวัญอาจารย์ลูกตาลอยู่
มื้อนั้นนั่งปูสาดอยู่
ได้เฮ็ดอิหยังก็เอื้อย
อยู่อยู่หน้ารถนั่งลงก็ลงก็บ่แม่นว่ามันว่าสินั่งกันสินอนอึ๊บ
เอาเจ้าก็คนอ้วนเนาะเอื้อยซั่วมันสิโน้มลงได้
บ่
เจ้าก็ได้
น้ำซ้ำมื้อวานนี่นอนกันเพิ่นเพิ่นก็นอนเป็นคนละข้างกับหมู่เฮาเนาะเฮาก็นอนข้างเพิ่นเพิ่นก็นอนข้างนี้เห็นบ่ล่ะเอาไปมา
เออเออ เออ
นอนบัดนี้เสียงเฮากำลังสินอนหลับเสือกนั่นนี่เสียงโกนคืออ้าฮือ โตก็งอกไปว่ามันเด็กน้อยซุนโกนงอกไปงอกมาเห็นแต่นอนหงายแต่บ่โห
อ่า เจ้าก็ไปสังเกตสังกาเพิ่นเนาะ
ว่าแม่นสังเกตคนมันนอนมันมันยินเสียงโกนมันก็เห็นบ่บัดนี้ทั้งบัดนี้ทั้งอาจารย์มือกลองก็นอนขดอยู่อันอันนั้นเพิ่นนั่นก็นอนแดดไล่พัดลมแดดแดดไกลดีเด้อว่านี่แดดโอ้คันบ่อนบ่ปลุกก็สินอนตากแดดนอนดิตนเฮาก็สิลุกมา
เออ เออ เอาเจ้าก็บ่ปล่อยให้เพิ่นนอนตากแดดให้ไขมันเลาละลายแหน่
เฮา บ่ บ่อันอาจารย์นั่นเพิ่นเพิ่นก็บ่แดดยังมันแดดไล่อาจารย์นั่นมือกลองนี่ก่อนอยู่เฮานั่นเฮาก็จักคันบ่ปลุกก็สิว่าเอาวีแบบอาจารย์ลุกฮะจังลุกแดดไล่จังแล้วลุก
อื
หอบเปได้กัน
มอืม
จักสิไปทางใด
จักสิไปไสบัดนี้
พัดลมก็พัดเถอะนะมันแดดไล่ไปนั่นซั่น
ก็เลยโตนอยู่เดะพี่น้องแบบ
อื้อซั่นเนาะ
คนคนอ้วนเนาะแต่คนจ่อยก็นอนดีบัดนี้
นอน
คนอ้วนมันเมื่อยเดะมันถูกแดดบัดนี้คัน
นอน นอนกลนบัดนี้ลุกขึ้นมาบัดนี้มากินน้ำบัดนี้น้ำแล้วก็นอนลงตัวเฮาก็ว่าโกดหัวขวนว่านหาผู้ที่ควักก็บ่มีจ้ะก็คือ
เออ อารมณ์ดีเลยพี่น้อง
อัน
หัว
อันใด
สะอุกสะอุย
อันใดติมอยู่เฮาก็สิพอสิมีผู้ควักเบิ่งคือมือเฮาอั่นสังเกตเบิ่งกันขาแท้ขาปลอมหั่นล่ะ
ข้อยว่าเจ้าข้อยว่าเจ้าอ่านกินข้อยว่าเจ้าอ่านกินนั่น
ฮะ บ่แม่นอ่านกินไปมันคนมาสังเกตวาดภาพไปคนนอนบัดนี้พูดถึงเนาะมันแดดไล่แดดเนาะ
แม่นสังเกตขาเพิ่นบ่บุ
สังเกตเบิ่งขาโอ้ซั่นเนาะเนาะเจ้าของเนาะเป็นคนสังเกตขาปลอมหรือขาแท้เอื้อยยังว่า
ข้อยเว้าแล้วข้อยก็อยากหัวเนาะข้อยว่ามันขาแท้หรือขาปลอม
เฮาก็ มันพูดกับ
ก็สิว่าขาปลอมหั่นไอ้ต้นมันตีมากับแก้แม่นบ่ มันมีถุงขาลายใส่
ขา มันต้องแทนแทนที่สิว่าอันว่าอันมันสักลายแท้
มันนุ่งผ้ากระเตี่ยวแล้วก็มันมีถุงขาลายสักลายใส่หั่นนะ
อืม อันนี้ก็ว่าขาแท้หรือขาปลอมนี่
ก็เลย เออขาแท้หรือขาปลอมก็ก็เลยว่า
อันแทนที่บ้านเพิ่นสักลายสักลายลายแท้หรือลายลายปลอมก็ว่าอย่างนี้นี่ขาแท้หรือขาปลอมก็ขาแท้เขาก็ว่าตัวขาเขาคักๆเนาะ
ว่าแล้วข้อยก็อยากหัวเนาะ ว่าสิว่าขาแม่นขาสักลายหรือมันใส่ถุงขาว่าสิว่าข้อยเลยว่าขาแท้หรือขาปลอม
เป็นแนว แทนขาแท้หรือขาปลอมนี่เขาก็ว่าโอ๊ยบ่สิเว้าขาเขาคักๆเขานอนอยู่ขา ขาแท้หรือขาปลอมว่าซั่นเขาก็สัก แทนที่ว่าเออสักลายมันลายปลอมหรือลายแท้ก็บ่แทนที่ว่า
อืม
มันก็ว่าขาแท้กับเจ้าตอนแต่ว่ามันสักลายมันลายแท้และลายปลอม
ตื่นตื่นจักโมงมื้อเช้านี่
ตื่นตั้งแต่ แปดโมงเจ็ดโมงเจ็ดโมงครึ่งนี่ล่ะ
นี่ล่ะพี่น้องคันใบทองสิแบบใบทองก็สิเป็นตื่นแล้วก็
อุ้ยมาพอดี อือฮึ อ๋อ
ตื่นแล้วก็บ่อยากนอนอีกคันนอนไปย้านคิ้วบ่งามสิเบิ่งพี่น้องเบิ่งคิ้วแล้วดูเย้
เออ
ได้คิ้วแล่นแป้นแล้วพี่น้องเอ้ยอาบน้ำทวนๆจักหน่อยก็ไปอาบอีก
ได้คิว ตื่น ตื่นมาก็ถูมาในเนี่ยก็ บวชแล้วก็ถูถูแล้ว
เจ้าอาบรอบสองมื้อนี้เจ้าบ่ต้องล้างหน้าเด้ยายคร้านเขียนคิ้ว
แล้ว บ่ว่าซั่นล่ะย้านเขียนคิ้วมื้อแลงก็โต เปลืองตัว
เจ้าได้เปรียบข้อยมื้อนี้ล่ะ
ตื่นมาก็เออพอดีเฮ็ดเวียกก็น่าจะหรอกว่าอันนั้นแล้วก็ ผ้าไปปั่นปั่นแล้วก็ อันว่าก็มาอาบน้ำตัวบัดนี้
พุ่นน่ะพี่น้องผ้าก็ปั่นเรียบร้อยแล้วเด้
ก็ซักผ้าปั่นแล้ว บวชแต่เช้า
ตัวพาใหญ่มาซักผ้า ตากให้ผู้ใดตากนี่
นี่ก็ตาก
ติโอ้ยขอบคุณใหญ่หลายๆคือซักแบบสปอร์ตที่หอมห่วยๆเบิ่งอยู่แล้วซักผ้าให้แม่ติ๋มพี่น้อง
ซักเองก็ตากเองตัวยังต้องบ่ได้นี่ สร้างเราเนาะ คนซักผ้าเป็นเนาะ
แม่ติ๋มบ่สนใจเลยมื้อเช้านี้นอนอย่างเดียวเลย
เออว่าเห็น
นอนอย่างเดียวเลย
น้องโทมันสิตื่นก็สิสิผ้าเต็มตะกร้าอยู่ไปปั่นก็น่าจะ
บ่ว่าล่ะ
ปั่นของอยู่
เฮ็ดอันแนวกินกินแล้วเรียบร้อยแล้วเออพาเอื้อยมาห้องย้านเอื้อยลำบากเนาะ คือพ้อยามเราตากแดดยามเราบ่มีหม้องอยู่หม้องใดเรามีหม้องอยู่เราอยู่ไกลเมื่อคืนนี่นั่งแท็กซี่มา
เกือบเกือบบ่มีรถมาว่าแม่นรถสิเบิด
สองร้อยจักบาทสอง สองร้อยยี่สิบเจ็ดบาทเลยให้เขาเจ้าสองร้อยห้าสิบบาท
ว่าแม่นรถสิเบิดรถแท็กซี่
พอดีเปิด จี พี เอส เลี้ยวเข้าพอดีเนาะ ก็แฮ่งพิมพ์งูๆปลาๆอยู่แม่นหยังน้อ จี พี เอส พิมพ์ไปจั่งใดเนาะวะ
ใกล้กันเขาเจ้ากับเพิ่นบ่มีโทรศัพท์เพิ่นเบิ่งเพิ่นก็ขับรถ ก็เลี้ยวเข้ามาถูกพอดี
แล้วก็เปิดเพลงดังเลี้ยวเข้ามาพอดี
อืม
บ่ต้องเปิดบ่ต้องเปิดรู้จักแล้วนะ
นอนจั่งซั้นมาเห็น
ตื่นแล้ว
อัน สังเกตเบิ่งคนยามหลับมันแดดไล่เนาะบ่ว่าแดดแดดส่องแล้วก็ปลุกกันลากสาดเข้าบัดนี้
มื้อวานนอนนอนอยู่หม้องอั่นร้านค้าห้างเขาเจ้าน่ะบ่
แต่ละคน อยู่ ทางห่างข้างห้องอันทางอันล็อกล่อง นั่นเด้
มีหม้องเสียบพัดลมบ่ล่ะ
มีแล้วเนาะ
อ้าบ่เอาคือเลิศแท้
เสียบพัดลมมันบัดนี้ สายไฟอันเฮาหม้องที่เด็กน้อยอันนั่นเอาไปต่อมันบ่ถึงไอ้ลบเนาะก็เลยมาขอชาร์จอันโทรศัพท์นำอาจารย์นะไปชาร์จโทรศัพท์นั่นเด้ออาจารย์ก็ชาร์จไว้ทางข้างเราหั่นก็เราก็ไปนอน เราก็นอนอยู่นั่นแดดไล่ส่องเราเราก็เราก็เลยปลุกเรา เราก็ตื่นสะเดิดขึ้นแต่ว่าอาจารย์อ้วนนั่นตินอนกรน
ลูกตาล เลาชื่อลูกตาล
โอ้ลูกตาลหวานตายมาลูกตาลลูก
เออลูกตาล ข้อยจำบ่ได้อีกผู้หนึ่งชื่อหยังอ้วนๆคู่กันนี่ล่ะ
อยู่ทางใด
มือผู้หนึ่งมือกลองผู้หนึ่งมือเบส
มือกลองอ้วนอยู่ซั่นบ่มือ
มีมีมีผู้มือกลองมือสามน่ะผู้สามน่ะมีแม่นผู้ที่สามอ้วนคือกัน
ผู้ที่สามน่ะ อันว่าแต่ว่าเขาแต่เห็นแต่คนเดียวเนาะมือกลองก็ได้
สองคนสี่ร้อยโลก็ยังว่า
เขาเห็นเขาเห็นแต่สองคนนี้มือกลองน่ะแต่ว่าคนอ้วนคนมือกลองคนนั้นบ่เห็นแต่เห็นแต่อาจารย์ผู้นี้กับอาจารย์นั่นมือเบส นั่นล่ะเรานอน โอ้ยสนุกอันเราคนอ้วนเนาะโซเราสินั่งเรานั่นได้เนาะเราก็ได้ นอนหงายเติบเมิบลงแล้ว หงายนอนหงายไปนั้นมันก็นอนโกนตัวเนาะ
เออ
โกนเขาก็ว่ามันเสียงผู้ใดโกนมันก็หืดหาหืดหาดอยู่เนาะ
เจ้าก็ไปสังเกตสังกาเพิ่นเนาะยาย
มันบ่แม่นว่าเรากำลังสิหลับ <laughs>
เออ สังเกตคนดีดี แกล้งคนเป็นที่หนึ่งเลยแกล้งเจ้าแกล้งคนดีดี บัดนี้คนแกล้งเจ้าคืนเด้บัดนี้
แดดส่องแดดไล่กันยังนอนนั่นพัดลมกันมันนอนนอนกดนอนแดดส่องจนบ่แห้งจนแดดร้อนคักเด้เมื่อวานนี่ก็ว่าเอาวีน่ะไปฟาดขาเพิ่นอาจารย์ลุกแม่ซั่นดอกมันแดดไล่เจ้าดอกเฮ้อ
เออ สติเลาดีอยู่เลาปลุกทีเดียวเลาลุก
เออ แล้วน้ำกระติกน้ำเราก็ยังข้างน้ำเราก็ตื่นมาก็กินน้ำแล้วหัวขวนกันกับอาจารย์น่ะมือกลองกับหัวขวนนำกันเด้บัดนี้
เออ
เรา <laughs> ตื่นขึ้นมาก็ยับนิ่งเนี่ยมันตื่นมากิน
บ่คือบ่เอาโทรศัพท์อัดเสียงกลเลาไว้แหน่
ว่าอยู่คันคันแม่นอันนั้นจักหน่อยนี่ก็คิดว่าอยู่
เออ
<laughs> โทรศัพท์อยู่ข้างๆแต่นั่งมันมันต้องจับโทรศัพท์แต่เป็นแบบนี้มันสิได้พิจารณา
<laughs> เจ้าก็อัดไว้ถ้าแกล้งเลาตั่ว
<laughs> น่ะเฮาก็ว่าอาจารย์เจ้ามาเบิ่งอันนี้มาฟังเสียงอันนี้
อืม มาฟังเสียงอั่นเสียงอึ่งร้องว่าจั่งซี้ ฝนบ่ตกส่างอึ่งร้องเจ้าก็เปิดให้เลาฟังโลดนั่นตั่ว
<laughs> วันนี้ซุ หน่อยนั้นพวกน้องภูมิมันก็ นอนนั่งข้างเป็นแล้วกับอันนั้นมันก็ว่าโอ้แม่นี่มันจะถ่าพาตาหัวขวนเลย หัวขวนสังเกตมันคนนอนเลย นอนคนอ้วนนอนโกนว่าแต่คนอ้วนเนาะวันนี้ว่าซูเฟอร์รถบัดนี้ อันผู้จ่อยๆพออันพ่อจ่อยๆอันนอนทั้งข้างเล่าหันบัดนี้
อา
<laughs> คนต้องง้องอยู่บัดนี้
เออ
<laughs> คนอ้วนนอนบัง พัดลมก็อยู่
ว่าแม่นอั่น ว่าแม่นอั่นพ่อนอนเฝ้าลูกว่าติ
โอ้ยสนอกคนอ้วนบัดนี้นอนนอนที่แรกเรา
อือ นอนตะแคงมันก็บังหมดแล้วคนอ้วนนอนบังคนจ่อยเนาะ
<laughs> ที่แรกเราก็นอนแข้งอยู่คนคนอ้วนนั่นอาจารย์มันนี่เอาไปเอามาแล้วนอนหงายบัดนี้เสิร์ฟมือบัดนี้บ่อยากเบิ่งแล้วโอ้ยคันแม่นนั่นเฮาไปสังเกตเบิ่งได้บ่ไหวดอกคุณว่าแต่เดี๋ยวสิจักหน่อยก็ดีพอสิบ้า
อืม <laughs>
ว่า
เออ
โอ้เบิ่งบ่นั่นเดี๋ยวมามันมันนอนคนนอนโกรธเนาะมันเสียงเสียงมันดังเนาะเฮาก็ว่ามันเสียงหยังเฮากำลังสิเสือกเนาะกำลังสิหลับอันนั้นโกนอีกเทื่อสองกืดอีกบัดนี้ก็ฮึจันลุกขึ้นมากันซองเดี๋ยวเวลามันก็มาโกนมาหาดังนิ่งเห็นแต่มันนอนหงายเฮ็ดเติบ
เออ <laughs> จะลิตนเนาะคือสิเมื่อยหลายเนาะเอื้อย
เราก็พอคือสิเมื่อยหั้นบ่ว่าไผเนาะ
โอ้ยแต่ถูกแดดมันก็ละลายแล้วเด้อพี่น้อง
เฮาก็ได้ อืม แดดก็พอแห้งเนาะแดดเมื่อวานนี่แดดโพดแดดโพ แดดเท่ามืดเท่าค่ำคิดเบิ่งแต่ว่าไปนั่งแต่งตัวได้เอาผ้านั้นกั้นไว้ได้มันหยัง บังสุดแต่งหน้าอยู่หั่นว่านี่มันแดดบ่บดหม้องนั้นเนาะร้อนคักร้อนแน่
อืม
คือผู้ใดอยู่ในห้องแอร์ในโฮมเด้ แต่ที่โตนสัตว์
อืมก็จั่งว่าข้อยเอาเจ้ามานั่นล่ะข้อยย้านเจ้าบ่มีหม้องอยู่
คิดไปแล้วก็อั่น โอ้ยจังแนวแต่ละคนเนาะแต่มันคือว่า
แซ่บบ่ล่ะน้องตำบักหุ่งสู่กินเฮ็ดน้ำจิ้มตำน้ำจิ้มแล้วก็แปะซาปลา
แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บตำบักหุ่งอยู่บ่ได้กินโดนแล้วได้ตำบักหุ่งก็ได้
แล้วก็นึ่งบักหอยแมลงภู่พี่น้อง
กินอิ่มละแซ่บ แซ่บแซ่บ
อ่าพี่น้องคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเว้านัวหัวม่วนเอื้อยน้องเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะอันนี้ก็เราโนกับกด ไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดกระดิ่ง
อืมฮักกันคือเก่าหั่นล่ะบ่ได้ซังเลาดอกฮัก
กดติดตาม
เอาเอาใหม่เอาใหม่
ช่อง ติ๋มกุสุมาลำเพลิน Official จ้า
เอ อขอบคุณค่ะนอนอีกจักตื่นแล้วก็สิออกไปงานแล้วล่ะพี่น้องขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ